จ้ารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมครับได้ครับคุณป้า รอลุ้นกันครับ รอลุ้นกันเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเราก็จะได้มาพบกับ เรียกว่าเป็นประธานบริษัทก็ได้ครับของ สองหจกนี้นะครับผมเป็นผู้ ก่อตั้งมาครับ ก่อนที่จะตกทอดมาเป็นของน้องเป็ดนะครับผม จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นจารย์พิรุธโยหะเคนนะครับหรือเป็นคุณพ่อของน้องเป็ดคุณตาของน้องเป๋านะครับผม วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเชฟอ้วนได้มาเป็น สักขีพยานนะครับให้ของร้านเฮียเป๋าและร้านแม่สวยนะครับที่จะมาจับรางวัลเพื่อลูกค้าที่มาใช้บริการที่ ของร้านของเราครับก่อนอื่นก็ขอให้อาจารย์แนะนำ ร้านแล้วก็แนะนำ กิจกรรมในวันนี้ก่อนนะครับผมเชิญครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะครับทางร้าน แม่สวยนะครับร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮียเป๋าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่บ้านไร่ทาม นะอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรม นะฮะการ
ปิดเพลงก่อนได้ไหมไปบอกเพื่อน
จับสลากนะฮะจับคูปองเพื่อมอบรางวัล
บอกเพื่อนไปปิดเพลงให้หน่อย
นะคืนกำไรเพื่อเป็นการขอบคุณนะสู่ลูกค้า ของร้านเราทั้งสองสาขานะครับก็คือที่ นาด้วงนะครับที่ร้านแม่สวยแล้วก็ที่ บ้านไร่ทาม นะครับก็คือที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮียเป๋าเฟอร์นิเจอร์และการและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำให้รู้จัก ทาง ร้านนิดหนึ่งนะความเป็นไปเป็นมาว่าทำไมที่นาด้วงชื่อแม่สวย พอมาอยู่ที่นี่แล้วทำไม ถึงมาชื่อเฮียเป๋ามีความเป็นไปเป็นมายังไง นะครับก็ เนื่องจากว่าที่ นาด้วงนั้นเป็นร้านแรกที่ ถูกถ่ายทอดนะครับจาก generation ก่อนก็คือรุ่นคุณยาย นะคุณยายคุณตามาสู่รุ่นลูกนะมาสู่รุ่นลูกก็คือแม่ของน้องเป็ดนะครับคุณชมพูโยหะเคน
มันล็อกไว้
นะครับอันนี้ก็คือเป็นรุ่นลูกที่รับ
แม่ไป
กิจการต่อนะครับจากคุณยาย คุณยายจริงๆคุณยายชื่อคำมี คำมีโสจันดา
มันปรับไม่ได้
เป็นคนที่มีพื้นเพมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านไร่ทาง
มันเอียงไม่ได้ หมุนไม่ได้เขาบอกว่ารออุปกรณ์
นะครับพอแต่งงานเสร็จก็ อพยพครอบครัวไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นาด้วงนะครับ ทีนี้เมื่อรับการถ่ายทอดนะกิจการมาจากคุณยาย นะเราก็มาคิดว่าเราจะใช้ชื่อ ร้านของเรายังไงดีเพื่อให้มันเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับคุณยายนะผู้ที่ท่านได้อุตส่าห์ นะครับส่งต่อมรดกมาให้สู่รุ่นลูก ก็เลยคุยกันว่าถ้างั้น เราใช้ชื่อร้านแม่สวย นะด้วยเหตุที่ลูกของคุณยายคำมีเนี่ยคนโตชื่อสวย ก็คือป้าสวยโภชนะเจ้าของ
ครับตลาดสดนาด้วง
ตลาด นะครับตลาดสดเจ๊สวยที่นาด้วงนะ ตรงนั้นก็คือคนทั่วไปก็เรียกว่าแม่สวยแม่สวยจนไม่มีใครรู้จักชื่อว่ายายชื่อนางคำมี ตอนนี้ก็รู้จักนะแต่ชื่อแม่สวยนะเราก็เลยขออนุญาตยายว่าขอใช้ชื่อร้านเราว่าร้านแม่สวย นะครับกิจการก็ขยายเติบโตมาเรื่อยๆ จนในที่สุดนะครับเราก็คิดว่าเรา ควรที่จะนำสินค้าเราเนื่องจากว่าเราขายสินค้าที่มันมีขนาดใหญ่
ครับ
นะการขนส่งจากร้านไปให้บริการลูกค้าเนี่ยลำบาก เราก็เลยคิดว่าเราจะขยายกิจการเราให้เข้าไปสู่ใกล้กับลูกค้ามากที่สุด นะเราก็เลย มาขยายสาขาอีก2สาขาคืออยู่ที่บ้านเกียร์ หนึ่งสาขาแล้วก็อยู่ที่ เอราวัณตำบลเอราวัณอีกหนึ่งสาขา การดำเนินกิจการก็ดำเนินมาเรื่อยๆพอตอนหลังเราเห็นว่า2สาขานั้นก็มียอดขาย ที่พอที่จะเลี้ยงตัวของมันเองได้แล้วก็พอมี กำไรบ้างนะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างสาขาที่เป็น ที่ดินของตัวเองนะเป็นอาคารเป็นที่ตั้งของตัวเอง ก็เลยมาได้ที่ดินตรงนี้ นะที่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสาขาบ้านเพียแล้วก็สาขาเอราวัณ นะถ้าตั้งตรงนี้แล้วก็ยุบ2สาขานั้นมารวมที่ตรงนี้ ก็น่าจะ สามารถที่จะวิ่งบริการลูกค้าเดิมของเราที่อยู่ที่2สาขาได้ไม่ยากนักนะ ผนวกกับ ที่ภูมิหลังก็คือว่าบ้านไร่ทามที่เป็นที่ตั้งสาขาเฮียเป๋าเนี่ยนะครับ เป็นถิ่นกำเนิดเดิมของคุณยาย คุณยายสวยคุณยายคำมีด้วย
ครับ
ญาติพี่น้องเราก็เรียกว่าเต็มหมู่บ้านไร่ทามอ่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นฐานที่สร้างความ มั่นคงทางจิตใจเราว่า
รู้สึกอุ่นใจ
เมื่อเฮียเป๋ามาอยู่ตรงนี้เราจะอบอุ่นใจลูกหลานมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านเรา ก็เลยเกิดเป็นร้านตรงนี้ทีนี้ชื่อเฮียเป๋าทำไมเราไม่เอาชื่อร้านแม่สวย นะก็คิดว่า การตั้งชื่อเนี่ยน่าจะมี ให้มันมีส่วนในการที่จะสร้างพลังใจ นะสร้างกำลังความ มุมานะอุตสาหะให้กับผู้เป็นเจ้าของ นะอีกทางหนึ่งด้วยนอกจากจะได้ชื่อที่มันเป็นมงคลแล้ว
สร้างเพื่อลูกนะครับ
ก็เลยคิดว่าเอาชื่อของเป๋าเป๋าซึ่งเป็นลูกของน้องเป็ดที่เป็นเจ้าของร้าน นะ ชื่อของน้องเป๋ามาเป็นชื่อร้านเราก็เลยใช้ชื่อว่าเฮียเป๋า แม่ย่อมรักลูก พอเห็นชื่อลูกเป็นชื่อกิจการของตัวเองก็น่าจะมีความ วิริยะอุตสาหะความอดทนบากบั่นที่จะ พัฒนาหรือสร้าง การเจริญงอกงามให้แก่ สาขานี้ให้ดีที่สุด นะเพราะสร้างเพื่อลูก ทีนี้พอผ่านรุ่นลูกไป มองเลยไปจนถึงรุ่นหลานถ้าเราเขาจะถ่ายทอดกิจการเหล่านี้ส่งต่อไปให้กับรุ่นลูก ซึ่งก็คือเจ้าเป๋าเป๋า เขาแหงนหน้ามองดูป้ายชื่อร้านทีไรก็จะเห็นว่าชื่อร้านเฮียเป๋าอ้าวมันชื่อร้านเรานี่หว่าชื่อเราเป็นเจ้าของร้านเขาก็จะมีความภาคภูมิใจว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเขาทำเพื่อตัวเขาเอง นะซึ่งแม่ก็ส่งต่อให้เพราะฉะนั้นมันได้หลายต่อนะได้2ต่อ3ต่อก็เลยคิดว่าเอาชื่อเฮียเป๋าเฟอร์นิเจอร์และการไฟฟ้า อันนี้แหละ นะดังนั้น ที่ผมเรียนมาทั้งหมดนี่เป็นที่มาของ กิจการเราแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของชื่อว่าทำไมที่นาด้วงจึงชื่อเฮียจึงชื่อแม่สวย มาอยู่ไร่ทำทำไมถึงชื่อเฮียเป๋า อันนี้ก็ เป็นงานเป็นความเป็นไปเป็นมาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนว่าทำไมเราถึงมา จับสลากชิงรางวัลเอาไปตอนที่ มันเข้าสู่จังหวะที่มันเป็น ฤดูกาลที่การ กิจการทางการค้าทางธุรกิจเนี่ย มันจะ drop ลง นะมันจะไม่ค่อยจะพูดปาดเหมือน ในบางจังหวะ ก็ ท่านพวกเราเรียกว่า low season เนาะเป็นฤดูกาลที่ตกต่ำในเรื่องของการทำธุรกิจ
ครับ
แต่ว่า จริงๆเราวางแผนเราจะทำ มอบรางวัลนี้ให้ในช่วงปีใหม่ นะครับแต่ปีใหม่นั้นมาชนกับจังหวะที่เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่และเปิดกิจการใหม่ที่เฮียเป๋าพอดี เราก็เลยคิดว่ามันจะยุ่งยากหลายเรื่องเราเอาโฟกัสไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดีกว่า นะครับทีนี้พอเรามาทำช่วงนี้ก็ไม่มีงานไม่มีอะไรที่จะให้เรา มีความสนใจที่แตก แบ่งแยกออกไป เจาะโฟกัสมาที่เดียวเลยคือที่มอบรางวัลนะฮะที่มอบรางวัล แล้วก็คิดว่า แนวทางหรือวิธีการที่จะ สื่อสารสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ย ไปสู่ลูกค้าไปสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แม้ไม่ได้เป็นลูกค้าเราก็จะได้รู้จักเราและเห็นว่าเราทำอะไรในวันนี้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย มาจัดในช่วงนี้แล้วก็เรียนเชิญ นะครับ สื่อสารมวลชนประจำท้องถิ่นนาด้วงของเราที่ ผมภาคภูมิใจในตัวเขานะครับ ก็คือ เชฟอ้วน
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็เลยเรียนเชิญมาช่วย นะครับ เอากิจกรรมดีๆเหล่านี้ เอาความสุขที่เราทางร้านเราจะมอบให้กับ ลูกค้า ของเราเนี่ย ส่งไปให้ ลูกค้าและก็ประชาชนโดยทั่วๆไปได้รับรู้รับทราบ นะร่วมกันเผื่อว่าปีหน้าอยากจะได้สินค้าบางอย่างที่มันมีอยู่ในบ้านเราเนี่ยในร้านเราเนี่ยนะฮะเอาไปขึ้นบ้านบ้างเอาไปใช้ในครัวเรือนบ้างเนี่ย ซื้อที่อื่นก็จ่ายตังค์
ครับ
มาซื้อที่นี่จ่ายตังค์แล้วจ่ายให้คนในบ้านเรา
ครับสนับสนุนคนธุรกิจในพื้นที่ด้วย
ใช่เป็นธุรกิจในพื้นที่
ครับ
ร้านเราก็มี ลงหลักปักฐานที่แน่นอนมั่นคงสินค้ามีปัญหาท่านเดินมาที่นี่ได้
ครับ
โทรศัพท์มาได้ ท่านไม่อยากจะเดินมา ท่านไม่อยากจะมาที่ร้าน ไม่มีรถไม่มี พาหนะที่จะมาซื้อของที่ร้านเรา ท่านสามารถยกหูโทรศัพท์มา
ครับ
จะสั่งสินค้าอะไร
ส่งถึงบ้านเลย
นะพนักงานเราสามารถที่จะ สื่อสารกับท่านโดยถ่ายภาพสินค้าส่งไปให้ท่านสดๆนะณเวลานั้น
ครับ
ดูสินค้าจริงๆซะก่อนจะเลือกเอาชิ้นไหนสีไหน ตัวไหนอะไรยังไง
ครับ
เลือกเสร็จเรียบร้อย เราเอาของไปส่งถึงบ้านท่านไปจ่ายตังค์มา
ครับ
นะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีระบบผ่อนอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เวลา
ไม่พร้อมที่จะจ่ายราคาสินค้าครั้งเดียว
อ่า
เราก็มีระบบ
ครับผม
ผ่อนทั้งรายวันนะครับสำหรับ ลูกค้าบางท่านไปไร่ไปนาได้ ผักได้ผลไม้ได้อะไรต่างๆที่มันเป็น สิ่งของที่จะนำมาขาย นะในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนำมาขายมาจำหน่ายที่บ้านได้เนี่ย ก็มาซื้อแล้วก็จ่ายเป็นรายวันไป
ครับ
ถ้าไม่เกินจำนวนเงินใน1เดือนเนี่ยนะ
ครับ
จำนวนวันที่ส่งเนี่ยไม่เกิน1เดือน เราคิดราคาเงินสดเลย ไม่ได้เพิ่มดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียว
มีให้หลายเลือกหลายทางเลือกให้เลือก
นะ มีให้เลือก ทุกอย่าง นะครับ ทุกอย่าง ซื้อ เงินผ่อนได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ เราไม่มีดอกเบี้ย ถ้าจ่ายครบภายใน1เดือน นะไม่มีดอกเบี้ย นะทีนี้จ่ายรายวันแล้ว ไม่เป็นไรอยากจะได้เป็นรายเดือน เพราะเงินรายได้เราเข้าเป็นรายเดือน ก็ได้นะครับจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้ นะรายเดือนก็ถ้ายาวไปหลาย ๆ เดือนก็ ขออนุญาตว่าบวกเพิ่มนิดหน่อย เนื่องจากว่าบางครั้งเราเครดิตเขามาเนี่ยสินค้าเอามาให้เนี่ย เขาก็เพิ่มจากเรามาพูดคุยกัน นะครับ พนักงานเราเปิดร้านเราปิดทุกวันอาทิตย์นะเราปิดเราหยุดให้พนักงานได้พักผ่อนบ้าง เขาควรจะมีสิทธิ์พักผ่อนอยู่กับลูกกับเต้ากับครอบครัวเขางั้นเราก็หยุดให้นะครับวันละสัปดาห์ละ1วันคือวันอาทิตย์นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ต่อยาวเลยไหมไม่ต่อยาวเลยเนาะ
ต่อ ครับต่อเลยครับผม
เราก็มาดูว่าเมื่อกี้เห็นทางเชฟอ้วนได้ แนะนำแล้วว่าของรางวัลเรามีอะไร
อีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับอาจารย์
นะครับเอาอีกสักรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม
วันนี้ที่จะจับแจกเนี่ยนะครับ ดูขนาดของตู้เย็นนะดูกับผมสูง172องศา 172 เซนติเมตรนะครับ
<laughs> ตู้ใหญ่มากครับตู้ใหญ่มาก
ตู้เย็นสูงกว่าผมอีกแล้วก็เป็นตู้เย็นประเภท2ประตู
ครับ
เปิดออกข้างๆนะไม่ใช่เปิดข้างบนข้างล่างเปิดออกข้าง ด้านซ้ายเป็น ช่อง
ฟีดหรือเปล่าเงินจัด
เย็นจัดช่องฟรีซนะด้านขวาเป็นด้านที่เก็บ อาหารโดยทั่วไปเปิดออกสะดวกสบายใช้
ครับ
ราคาตู้เย็นหลังนี้นะครับ รวมแบบรวมอะไรต่างๆแล้วนี่ก็ราคา 20,000 บาท
อื
นะครับ 20,000 บาทอันนี้วันนี้เราให้ฟรีๆนะครับ
ม ฟรีๆนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ
20,000 บาท ใครโชคดี
คอยติดตามกันนะครับว่าใคร
มาเลยนะครับ
จะเป็นผู้โชคดีได้เอาไปไว้ที่บ้านนะครับ
ใช่เราจับมาเรา ให้เห็นเลยว่าคูปองนี้ท่านเขียนด้วยลายมือของท่านเองนะ
ครับ
แล้วก็ทางเชฟอ้วนถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วนะเราเปลี่ยนให้คนอื่นไม่ได้เด็ดขาด
ครับผม
เพราะฉะนั้นท่านก็มีเวลาที่จะ มาขอรับสินค้า ตามเวลาที่เดี๋ยวทางร้านจะประกาศให้ทราบนะครับว่า อย่าเลยไปกว่านี้นะเรา พูดง่ายๆว่าเราก็ไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บสินค้าไว้รอท่านนานเป็นปีนะอาจจะเป็นว่า
อย่าเก็บไว้นาน <laughs> เก็บไว้นาน <laughs> เอาประมาณ1 เดือนเนาะ
เดือน2เดือน3 เดือนอะไรนะเดี๋ยวทางร้านจะให้รายละเอียดไปติดต่อไป
เดือนสองเดือน ติดต่อไป ครับผม
และเราก็จะติดต่อท่านทุกช่องทาง
ครับผม
นะมีโทรศัพท์ถ้าท่านเขียนเบอร์โทรศัพท์ลงซึ่งเรามีช่องให้กรอกเราจะโทรศัพท์ติดต่อไปติดต่อไม่ได้เราจะส่งหนังสือส่งเอกสารไป ส่งทางไปรษณีย์ไปถึงท่าน นะครับ ถ้าส่งไปแล้วเรายังไม่ได้รับการตอบสนองมา เราก็จะไปหาผู้ใหญ่บ้านท่านนั่นแหละนะครับว่าไอ้คนคนนี้มันอยู่ที่บ้านเลขที่นี้หมู่เนี่ยมันมีตัวมีตนอยู่หรือเปล่าเขาอยู่ที่นี่ไหม นะครับถ้าอยู่เราก็จะไปเชิญท่านมารับ นะ ถ้าอยู่เราจะไปเชิญท่านมารับอันนี้เป็น รางวัลที่หนึ่งนะครับต่อรางวัลที่หนึ่งส่วนรางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลนะครับ
ครับผม
รางวัลที่สอง เหมือนกับว่ารางวัลที่สองเนี่ยมันจะเล็กลงใช่ไหมฮะ
ครับ
มูลค่าลดลงนิดหน่อยแต่ว่าท่านดูเถอะ เตียง ไม้สัก นะครับขนาด นะเมตร80นะ
อืม
คูณ2เมตร
นอนสบายเลยนะครับเนี่ย
เมตร80พร้อมที่นอน อย่างดี
ครับ
พร้อมที่นอน ยังไม่พอนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าไปอีก หนึ่งหลัง
แต่ว่าครบเซตกันไปเลย
ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งหลังครบเซตเลยยกเข้าไปในห้อง
ครับ
พร้อมเลยนะ
ติดไมค์แหน่เชฟบ่ค่อยได้ยิน
หนึ่งหลังนะครับ
ยินดีโอ้ยครับ
ยังไม่พออีก ยังไม่พอ
นอกนั้นยังไม่พอ
นะพอได้เสื้อผ้ามาใส่แล้วมันต้องหน้าตาดีด้วย
อ่าก่อนจะออกจากบ้าน
ก็ต้องเลยมา
ต้องส่องกระจก
ให้